ครับวันนี้เรามาพบกับกูรูเอมมี่ Channel เรื่องศาลเจ้าพ่อเพลิง ถามว่ามาทำไมเจ้าพ่อไฟ เจ้าพ่อพระเพลิงของคนจีนเนี่ยมีความสำคัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ 1. ในช่วงวันซิงเจียทีวันที่เจ้าจะต้องขึ้นสวรรค์ก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ปี 2564 นี้เนี่ยคนจีนจะต้องทำความสะอาดเตาไฟนั่นคือเจ้าพ่อพระเพลิง แล้วก็มีเจ้าองค์หนึ่งก็คือเจ้าเตานะครับนะเจ้าเตาเนี่ยสื่อเหม็งตีกุงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าพ่อพระเพลิงเทพเจ้าเตาไฟแล้วก็สื่อเหม็งตีกุงเนี่ยจะเป็นเทพเจ้าประจำครัวเรือนในทุกๆบ้าน แล้วครอบครัวไหนที่มีปัญหาตบตีกันอยู่แล้วทะเลาะกันไม่เป็นมีความสุขเนี่ยเขาก็จะนิยมมาไหว้เจ้าพ่อพระเพลิงให้ชีวิตของคุณเนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยให้มีความราบรื่น และที่สำคัญคนไหนเนี่ยที่ดูดวงชะตาตัวเองเกิดอยู่ในวาระของธาตุไฟ นะครับควรที่จะมาไหว้เจ้าพ่อพระเพลิงเพื่อเพิ่มเตโชธาตุในตัวเองให้ดีขึ้นและสำคัญที่สุดคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยควรจะมาไหว้เจ้าพ่อพระเพลิงหรือคนที่แบบใกล้จะตายหรือว่าอาการโคม่า ICU เนี่ยควรจะมาไหว้เจ้าพ่อพระเพลิงเพื่อต่อพลังไฟชีวิตของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเจ้าพ่อเอี่ยมกวงไตตีเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปสักการะท่านกันครับ เนียมของการไหว้เจ้าของคนจีนเนี่ยเวลาเราจะไหว้ในศาลเจ้าเนี่ยจุดแรกที่ต้องไหว้คือเทพยดาฟ้าดินทีตีแบบบ้อประจำศาลนั้นๆเพื่อว่าอะไรรู้ไหมครับเพื่อที่จะบอกกล่าวเล่าสิบว่าวันนี้ลูกชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดวันเดือนปีนี้บ้านอยู่เลขที่นี้วันนี้ได้มาสักการะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์จุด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 ณสถานที่แห่งนี้เนี่ย ขอให้ลูกกลับไปมีโชคมีลาภมีความสำเร็จในสิ่งที่ข้าพเจ้าจะมาขอพรในวันนี้ขอให้ได้รับเรื่องราวและช่วยปลดทุกข์เรื่องราวต่างๆที่ได้มาบอกยื่นเรื่องบอกท่านให้เราได้รับกลับไปและมีความสำเร็จเดี๋ยวเราไหว้เทพยาฟ้าดินทีตีแบบบ้อกันก่อนนะครับ พระเพลิงนะครับหรือที่เรียกภาษาจีนว่าเอี่ยมกวงไต่ตีหรืออีกชื่อนึงก็คือหวยสิงเอียนะครับเป็นเจ้าพ่อที่เกี่ยวกับเรื่องครัวเรือนเรื่องพลังชีวิตของคนถ้าคนไหนที่ไม่สบายเนี่ยหรือว่าอาการแบบเข้าห้อง ICU ใกล้โคม่าแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคนมาไหว้ขอเอาเสื้อผ้าตัวเรานี่แหละมาไหว้แทนคนที่แบบว่าเจ็บป่วยมาบอกเจ้าพ่อว่า ขอให้ประทานพลังชีวิตถ้าเขายังไม่หมดอายุขัยยังสามารถมีบุญบารมีต่อได้ก็ขอให้ท่านต่อไฟพลังชีวิตให้กับเขาเรื่องนี้คนรู้น้อยมากนะครับคนจะมาขอเจ้าพ่อเพลิงแค่ว่า เรื่องความรักเรื่องครอบครัวที่แบบว่าตีกันตบตีกันขอให้ดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยคนใกล้ตายมาขอพรท่านให้ท่านประทานพลังไฟแห่งชีวิตเพราะคนเราเนี่ยจะต้องมีธาตุไฟเตโชธาตุอยู่ในร่างกายไม่งั้นคนเราก็จะถึงการแตกดับตัวคนเราก็จะเย็นไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยธาตุไฟเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตตัวเราและของโปรดของเจ้าพ่อพระเพลิงมีอะไรหรอส้มไม่ใช่ผลไม้ไม่ใช่พวงมาลัยไม่ใช่ของดีที่เจ้าพ่อพระเพลิงโปรดปรานมากที่สุดที่คนสมัยใหม่ไม่รู้คืออะไรรู้เปล่าน้ำแข็งก้อนจ้ะน้ำแข็งยูนิคนะคะหรือว่าน้ำแข็งกะนะคะที่เขากินน้ำเป๊ปซี่สมัยโบราณอ่ะเธอไปซื้อมาใส่กระติกหนึ่งอ่ะแล้วมาไหว้กับส้ม4ใบท่านโปรดปรานน้ำแข็งเป็นที่สุด อยากได้อะไรเยอะซื้อน้ำแข็งมาเลยเป็นถังๆมาไหว้หน้าท่านเนี่ยคุณจะได้รับความสำเร็จลองดูนะครับอันนี้เป็นเคล็ดสิริมงคลที่อาจารย์เอมี่บอกฝากเอาไว้ในช่วงตรุษจีนสิ่งใหม่ๆสิ่งมงคลในปีวัวทองนี้เจ้าพ่อเพลิงคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับเทพแห่งครัวเรือนเราส่งเจ้าขึ้นสวรรค์แล้วท่านก็ยังมองเราสอดส่องเราเพราะฉะนั้นแล้ววันไหนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มองเราเจ้าพ่อพระเพลิง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ ITHABB นะครับ TONGNUEASUK สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ